โอเคมาครับรถเร็วเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัย วันนี้รถล่าช้า สามสิบหกนาที วันนี้ช้ามาเยอะมาก รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดเพราะว่า รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดตามหลังสิบสามชุมแสงนะครับอ่า แล้วก็รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดก็รอดีดด้วยรอดีดสิบสี่ที่วังกลาง ก็เลยก็เลยก็เลยว่า ล่าช้าเพิ่ม เพิ่มขึ้นนะครับ สิบสามก็ช้า เพราะว่าเพิ่งออกกรุงเทพอภิวัฒน์ช้าห้าช้าห้าช้าห้า ห้าสิบนาทีนะครับ อือฮึ
ที่นี่หาดบางมูนาที่หาดบางมูนาผู้โดยสารที่ค่าส่งจะลงหาดบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถใช่ไหมครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งมาเติมเที่ยวขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดรับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสายเด่นชัย มีตั๋วใช้ในการสารและเพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้ไว้ด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้วางหาดบางมูนาส่วนและส่งผู้โดยสารที่สถานีตะพานหินพิจิตร พิษณุโลกสถานไปครับ